และก็กลับเข้ามาอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการกับแพรและพี่ปลาหมอนะคะ กับช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถกับ
ครับผม
ธุรกิจ SME ใช่นะคะ
ธุรกิจ SME นั่นเองนะฮะ
เป็นการนำรถเนี่ยมาสร้างเป็นรายได้หรือว่ากำไรนะคะจากทุนเนี่ยเป็นรายได้นั่นเองค่ะ
ครับผม
เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจขนาดเล็กถึงขนาดกลางนะคะ
ก็สำหรับในช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไป ชมสิ่งที่
อ่า
ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นแน่นอน
ยังไงคะพี่หมอไม่เคยเห็นยังไงอ่ะ
น้องแพรเคยเห็นรถตุ๊กๆบ้านเราหรือเปล่า
แน่นอนโหเยอะแยะมากมายเลยพี่หมอเป็นสิบสิบคันร้อยร้อยคันเลยยัง
ครับผม แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่แบบว่าในเชิงรถตุ๊กๆนะฮะ
อ๋อ
อาจจะดูหรูกว่านิดนึง
หรูยังไงอะพี่หมอเป็นเบนซ์ตุ๊กๆหรือว่ายังไงคะ
ไม่ใช่เป็นรถสามล้อเนี่ยแหละครับ
ค่ะแล้วมันเป็นยังไงอะพี่หมอมันถึงไม่เคยเห็น
เหมาะกับการใช้งานเกี่ยวกับพวกแม่บ้านเขาใช้จ่ายตลาดได้อะไรอย่างนี้
อ๋อคล้ายๆแบบสกูตเตอร์อย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมถ้าเกิดเป็นสกูตเตอร์เนี่ยพอเวลาขับไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดฝนตกเปียก
เปียกค่ะ
แต่อันนี้ไม่เปียก
อ้าวทำไมไม่เปียกอะพี่หมอ
เพราะว่ามีหลังคาครับผม
อ๋อมีหลังคานี่เองแหมไม่น่าถามเลยเนาะ
<laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่าในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับรถ3ล้อนะฮะจากค่ายฟูลู่
โอ้โหแค่ชื่อก็น่ารักแล้วอะ
ครับผมนะฮะ ด้วยรูปลักษณ์ลักษณะนี่ถ้าเกิดน้องแพรเห็นน้องแพรอาจจะชอบก็ได้
ค่ะ เพราะอะไรอะมันดูน่ารักเหรอหรือว่าไง
เพราะรูป น่ารักจริงๆน่ารักมาก
อุ้ยพี่หมอก็ชมแพรเกินไปอะ
ไม่ใช่แล้วครับนี่ไงน้องแพรเห็นไหมครับ
โอ้โหน่ารักมาก
โอ้โหเป็นไงน้องแพรเห็นน้องแพรชอบไหม
ชอบ
เพราะว่าด้วยรูปร่างลักษณะการดีไซน์เนี่ยเหมือนรถการ์ตูนเลยอ่ะน่ารักมาก
ใช่
แล้วมี3ล้อด้วย
น่ารักแบบเล็กๆแต่ว่าดูดีนะน่ารักด
ใช่ ครับผม
ี
นี่นะฮะก็นี่ก็เป็นเจ้าของนะครับต้องบอกนิดนึงว่าเนี่ยทางฟูลู่เนี่ยเป็นรถสัญชาติจีนที่ทางบริษัทนะฮะดีเจริญยนต์จำกัดเนี่ยเขาเป็นผู้แทนจำหน่าย
ค่ะ อืม ค่ะ โห
นี่ดูมี 2เขาจะมีลักษณะ2อย่างคือมีไฟเหลี่ยมกับไฟกลมเห็นไหม
อืมก็คล้ายๆรถยนต์เลย
ใช่ครับผม
อารมณ์แบบรถลอยได้อย่างนี้
เดี๋ยวเรามา ทราบถึงเรื่องของรายละเอียดของเครื่องยนต์กันนิดนึงนะฮะเป็นเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์1สูบ4จังหวะ 175 ซีซีพูดง่ายๆว่าเป็นเครื่องยนต์รถมอเตอร์ไซค์เลยว่างั้นเถอะนะครับผม
อ่าเครื่องยนต์ ใช่แล้วค่ะ อืม อืม อ๋อก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะ
ใช่มีเกียร์5 speed นะครับ1 ถอยหลังนั่นเองโอ้โห
ค่ะ
เป็นเกียร์วนตบง่ายเขาเรียกว่าใช้งานง่ายปกติไม่ต้องมีคลัตช์ไม่ต้องมีอะไรเป็นเกียร์วนตบไปเรื่อยปุ๊บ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 ไปนะฮะความเร็วสูงสุดก็50
อืม ค่ะ
กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่นะครับผม
เหมาะกับแม่บ้านไปจ่ายตลาด
ใช่ใช่ใช่ครับผมเหมาะมากแล้วก็ในเรื่องของการบรรทุกหรืออะไรพวกนี้ก็มีเบาะหลังด้วย
ระยะใกล้ๆเนาะ อ๋อก็เรียกได้ว่าสามารถบรรจุอาจจะมีลูกเล็กเด็กแรกเด็กแรกอะเด็กแดงอืม
ใช่ครับผมสามารถที่ จะขับไปได้แล้วก็มี ผู้โดยสารอีก2ท่านอยู่ด้านหลังได้ก็รวมหมดก็เป็น3คนในนั้นเลย
ค่ะ แล้วก็อาจจะ อืม
เป็นยังไงครับผมโอ้โห
ก็อาจจะมีที่วางแบบว่าข้าวของเนาะกับข้าวกับปลา
ในเรื่องของ accessory ต่างๆนะครับก็เป็นรถที่สตาร์ทด้วยมือมีสตาร์ทมือด้วยแล้วก็มีเรื่องของ
ค่ะ
central lock อีกต่างหาก
อ๋อแต่ว่าเห็นว่ามีความปลอดภัยเหมือนกันนะแทนที่เราจะขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
โอ้โห ครับผม
อาจจะแบบอัดสามไปอย่างเงี้ยผิดกฎหมายแล้ว
อันนี้มีหุ้มไง
มีหุ้ม
ใช่
แล้วก็เรียกได้ว่ามันอาจจะน่าจะดูแบบ
ครับผม
ปลอดภัยมากกว่า
นั่งตุ๊กๆอาจจะเปียกแต่นั่งฟูลู่ไม่เปียก
ไม่เปียกไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกหรือต้องใส่
นะฮะ ครับไม่ คือไม่เปียกนี่คือว่าจอดอยู่ใต้ตึก
ค่ะอ๋อคือคนก็อยู่ใต้ตึกด้วยก็เลยแห้งใช่ไหมไม่ใช่คือเดินออกไปข้างนอกก็ไม่เปียกนะคะ
ไม่เปียกนะ ครับผมนี่เป็นไง แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นผมได้ไปทราบถึงรายละเอียดต่างๆด้วยแล้วก็ไปพูดคุยนะฮะเรื่องของรายละเอียดของฟูลู่เขานะครับกับคุณสลันเกียรติเทพจร
อืม มีอะไรอีก ค่ะ อืม ค่ะ
นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับสำหรับในช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยนะฮะผมจะพาคุณผู้ชมมานี่เลยหจก.ดีเจริญยนต์นะฮะผู้แทนจำหน่ายรถสำล้อนะฮะคุณผู้ชมอาจจะเห็นรถสำล้อตามทั่วๆไปนะฮะตามท้องตลาดแต่ว่าผมเชื่อว่าเลยนะครับคุณผู้ชมอาจจะไม่เคยเห็นแน่นอนรถสามล้อคันนี้นะฮะคือรถฟูลู่นะครับสามล้อเพื่อการพาณิชย์นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่ารถฟูลู่นะฮะใช้งานกันยังไงบ้างแล้วก็มีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับเชิญตามผมมาเลยครับ
社会想象在树干多人才动物真是怪，七七年王。
อ้าวนี่ครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ผมก็มาเจอแล้วนะฮะผู้ที่ให้ความรู้เรื่องต่างๆแล้วก็รายละเอียดต่างๆของรถฟูลู่นะฮะคือคุณสลานเกียรติเทพจรนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ แหมต้องบอกว่ารถฟูลู่นี่รูปร่างหน้าตาน่ารักเลยทีเดียวเหมาะสำหรับแม่บ้านเลยนะครับผมเดี๋ยวให้
ใช่ครับ
พี่สลานหรือว่าเรียกแทนเป็นพี่เบนซ์ได้ไหมฮะ
ได้ครับได้
โอเคนะครับผม พี่เบนซ์ครับเดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยครับว่ารถฟูลู่นี่มีเอกลักษณ์ยังไงบ้างครับ
เอกลักษณ์มันก็คือเล็กกระทัดรัดครับ ใช้ในซอยใช้ในหมู่บ้านสะดวกสบาย ขนาดมันจริงๆเนี่ยเล็กกว่าสำล้อตุ๊กๆบ้านเราอีกคือเน้นกระทัดรัด
ก็คือว่าเหมาะสำหรับถ้าเกิดแม่บ้านอยากจะออกไปจ่ายตลาดใช่ไหมฮะ
นั่นแหละครับ ใช่
สำหรับรถฟูลู่นี่คือว่าไม่ใช่ปัญหาของแม่บ้านเลย
ใช่ขับง่ายครับก็คือ
อ๋อ
มอเตอร์ไซค์เนี่ย ขับง่ายกว่ามอเตอร์ไซค์สองไม่มีพลิกล้ม สามขนของได้สบายเลยถ้าแม่บ้านนี่ชอบช้อปปิ้งตลาดซื้อตลาดสดซื้อหมูเลยนี่สบายครับ
ก็ถ้าเกิดสมมุติว่าแม่บ้านอยากจะซิ่งไปจ่ายตลาดคือเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ความคล่องตัวมีสูง
ใช่ครับ
เหมาะแน่นอนเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็เรื่องของต่างๆนะครับตอนนี้นี่คือเห็นบอกว่ามีทั้งหมด2แบบด้วยกันใช่ไหมฮะมี
ใช่ครับจะมี 2โมเดล
แบบไหนบ้างครับผม
จะมีเป็นตัวไฟเหลี่ยมตัวนี้ครับ
อ๋อนี่ไฟเหลี่ยมนะฮะ
ไฟเหลี่ยมพวงมาลัยของไฟเหลี่ยมเนี่ยจะเป็นแบบแฮนด์ขับเหมือนมอเตอร์ไซค์เป็นบิดเอาไก่ตัวหนึ่งโมเดลเนี่ยจะเป็นตัวไฟกลมครับ
อ๋อ
ไฟกลมเนี่ยจะเป็นพวงมาลัยเหมือนรถยนต์เลย ขาคันเร่งจะอยู่ที่พื้นหมด
อืม
ขับเหมือนรถยนต์คันนี้อันนั้นจะขับเหมือนมอเตอร์ไซค์
อืมแล้วเรื่องของเครื่องยนต์ล่ะฮะ
เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์175 ซีซีครับ
อ๋อฮะ
1 สูบของมอเตอร์ไซค์4จังหวะ
ก็คือแบบว่าเป็นเครื่องยนต์คล้ายๆรถมอเตอร์ไซค์เลยใช่ไหมครับผม
มันคือเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เลยครับไม่ใช่เครื่องคล้ายมันคือเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เลย
<laughs> แล้ว ลักษณะอื่นๆนะครับผมลักษณะพิเศษเรื่องของเบาะนั่งหรือการดีไซน์หรืออะไรพวกนี้
แล้ว การดีไซน์ก็คือตรงนี้ระบายความรถตัวรถมันเนี่ยระบายความร้อนด้วยของเหลว
อืม
หรือ coolant แล้วก็3ล้อเนี่ยเป็นดิสเบรกหมด
ครับผม
ไม่มี drum เป็นดิสเบรกมีหลังคารับลม มีพัดลมให้ไม่ต้องกลัวร้อน
<laughs> อันนี้เดี๋ยวให้ลองให้พี่สลานเปิดนิดนึงพี่แบงค์เปิดนิดนึงนะฮะเปิดยังไงฮะเนี่ย
นะครับ ได้ครับได้ เดี๋ยวเปิดจากด้านในครับ นี่ครับ
เอาละครับเรามาดูกันนะครับว่าข้างในฝากระโปรงมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่เบนซ์ช่วยแนะนำเลยฮะ
เนี่ยอันนี้จะเป็นแผนหม้อน้ำครับแล้วหม้อพักสำรองอะไรจะอยู่นี่อันนี้กระปุกน้ำมันเบรกครับผม
อืม อืม
เครื่องยนต์ตัวเครื่องยนต์จะอยู่ใต้ด้านหลังของคนนั่งตอนสอง
อ๋อ
นั่นนะครับ จะไม่เหมือนสำล้อบ้านเราบ้านเราเครื่องยนต์เนี่ยจะอยู่ด้านหน้า
นะครับ อ๋อคืออย่างสมมุติว่าสำล้อตุ๊กๆหรืออะไรจะอยู่ด้านหน้านะฮะ
ใช่ครับสังเกตทำไมคนขับสำล้อบ้านเราต้องถ่างขาครับ
อ๋อ
ตัวนี้จะนั่งสบายหุบขาก็ได้
โอเคก็คือต้องบอกว่าฟูลู่เนี่ยสามารถที่จะขับสบาย
นั่นแหละครับ ใช่ครับ
ไม่ต้องเหมือนสำล้อบ้านเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องบอกนิดนึงว่าฟูลู่เนี่ยเป็นรถสัญชาติอะไรครับ
จีนครับ
อ๋อนะฮะแล้วตอนนี้ก็เห็นบอกว่า
ใช่ครับ
มีคนสนใจเยอะด้วยเพราะเรื่องของทั้ง
เยอะมากครับ
เรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็รูปร่างหน้าตาเรื่องของการดีไซน์เนี่ยเหมาะกับแม่บ้านหรือว่า
ใช่ครับ
เป็นคนที่แบบขับรถไม่ค่อยคล่องก็สามารถที่จะขับได้เช่นกันเพราะว่า
ใช่ครับ
ขับง่ายมากใช่ไหมฮะ
ใช่ขับง่ายไม่ยาก
และสวยด้วยมี2คอลเลกชันด้วยกันนะฮะเป็นไฟกลมกับไฟเหลี่ยมนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราให้พี่เบนช่วยพาไปดูข้างหลังรถกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ
ครับ ได้ครับ
โหตรงนี้นี่คือคุณผู้ชมครับสามารถที่จะพับเบาะได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับตัวรถเป็น5ประตู
อืม
ซ้ายขวา2ข้างแล้วก็ด้านหลังนี่ก็เปิดประตูได้
ครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าแม่บ้านไปจ่ายตลาดมาเนี่ยเป็นลักษณะเป็นครอบครัวใหญ่
คนของ ครับ
เราบรรทุกได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
บรรทุกกันจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดที่เมืองจีนจริงอ่ะผมเห็นเขาขนกัน500โลกันยังขนได้นะครับ
โอ้ย คันนี้เนี่ยฮะ
ใช่ครับเพราะตัว
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเอาไม่ต้องเมืองจีนก็ได้เอาเมืองไทยก็พอครับ
โอ้ย 4-5 คนถ้าเกิดอัดได้อัดสบายอะครับ
อืม
ออกตัวกีหนึ่งสบาย
อืมโอ้โห
ก็คือผมนั่งกันเนี่ยไซส์100 โลเนี่ยนั่งกัน4คนยังออกตัวยังสบายเลย
อืมโอ้โห
นั่นแหละครับ คือตัวรถเนี่ยออกแบบมาเน้นกำลังไม่ได้เน้นความเร็ว
ครับผม อืมแล้ว
นั่นแหละครับ
สามารถที่จะบรรทุกได้ด้วยแล้วก็ ดีไซน์นี่ต้องบอกว่าข้างด้านหลังนี่ถ้าเกิดมองดูดีๆนี่มีการดีไซน์ที่ลงตัวนะครับผมเพราะว่า
ครับ
โอ้โหดูมีไฟกลมนะฮะการดีไซน์ไฟโอ้โห
มีไฟเลี้ยวในตัวหมดไฟถอยอะไรมีหมดครับเหมือนรถยนต์เลย
แล้วก็เรื่องอื่นๆนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปชมดีกว่าว่าเบาะนั่งเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูภายในนะฮะว่ามีการตกแต่งอย่างไรบ้างนะครับผมพี่เบนซ์ครับมีอะไรเป็นพิเศษครับ
ก็ตัวนี้ทุกอย่างพูดได้ง่ายเลยเหมือนรถยนต์เลยครับ
อืม
มีเครื่องเล่นเล่น SD card ได้
ฮะ
ฟังวิทยุได้ปกตินั่นแหละครับแล้วก็มีไฟหน้าเปิดเหมือนรถยนต์เลย
ครับผม อืม
ไฟหน้าไฟเลี้ยว
ครับผม
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่ปัดน้ำฝนหน้าเหมือนรถปกติ
อืม
มีกระจกมองข้าง
นะฮะ
ไอ้กระจกมองข้างกระจกมองหลังนะครับมีพัดลม
ครับผม
และข้างบนเนี่ยเป็นหลังคาสลูปสามารถดักอากาศเข้ามาได้ด้วย
อืม
นั่นแหละครับ
โหอยากจะลองขับขอลองทดลองขับได้ไหมครับเนี่ย
ได้ ครับไม่ยากครับ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูผมนะฮะว่ามีการทดลองขับแล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่ารถฟูลู่คันนี้เป็นยังไงนะครับผม
社会想象在，树干多人才懂我真是怪，七星连环牌，诸葛亮的点面不来，这些书都有记载，不是我在乱摆。等到东方鱼肚白，我再来跟你说爱。
เป็นไงบ้างครับขับเป็นไงบ้างครับ
โอ้โหพี่เบนครับก็ต้องบอกว่าสะดวกมากมายเพราะว่าคล่องแคล่วด้วยเรื่องของระบบเครื่องยนต์ก็มีปัญหา
ครับ
พอเวลาเร่งก็ทะยานเลยนะครับต้องบอกว่ารอบของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
รถขนาดนี้นี่รอบเครื่องยนต์ขนาดนี้ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับพี่เบนซ์
ครับผม
คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับรถฟูลู่นะฮะสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อที่หจก.ดีเจริญยนต์ได้หรือว่าติดต่อพี่เบนซ์หรือไม่อาจจะดูที่นี่เลยก็ได้นะครับ www.fuluthailand.com นั่นเองนะครับผมสำหรับในช่วงเกาะติดพาณิชย์น้อยวันนี้ก็หมดเวลาเพียงเท่านี้นะครับผมขอขอบคุณพี่สลันเกียรติเทวจรด้วยนะครับขอบคุณคร
ครั
บั
บ ครับ
ด้วยรูปร่างลักษณะที่ต้องบอกว่ากระทัดรัด
อ่า
การใช้งานที่สะดวก
ค่ะ
สามารถที่จะขับไปเนี่ย มีความปลอดภัยเพราะว่ามีเรื่องของตัวถังมาคลุม
ตัว ใช
ไม่ใช่เป็นรถมอเตอ่ร์ไซค์ไง
แล้วเบาะก็คือเป็นเบาะคล้ายๆของรถเก๋งเลยเรียกได้ว่าถ้าเรามีลูกมีแบบลูกมีหลานอะไรอย่างนี้มีเด็กก็ปลอดภัยเหมือนกันนะคะ
ครับผม ครับผม แต่ถ้าเกิดน้องแพรขับนี่นะต้องบอกว่าได้คนเดียว
ต้องใช้เบาะสองข้างหน้าต้องมีเบาะสองอัน
ไม่เลยครับมีทั้งคันมีแค่อันเดียวพอ
ขอบคุณนะคะพี่หมอไม่จริงไม่ใช่เขาสามารถรับน้ำหนักได้ก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นตันกว่าๆเท่านั้นเอง
<laughs> คุณผู้ชมครับก็ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูรูปร่างหน้าตาของฟูลู่นะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปชมได้ www.fuluthailand.com ด้วย
อืม
ไปดูก่อนแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจจริงๆก็ติดต่อคุณสรานเกียรติเทวจรได้
อืมอยากรู้เหมือนกันนะว่าแบบเวลาขับจะรู้สึกยังไงเนาะ
ครับผม นะฮะก็ต้องบอกลองมาแล้วลองมาแล้ว
เอาไปลองมาแล้ว
ครับผมลองมาแล้วนะฮะก็
อ๋อ คือลองขับทดลองขับอย่างนี้เลยเหรอคะเป็นยังไงบ้างพี่หมอ
ใช่ครับผม นุ่มนวลใช้ได้เครื่องยนต์บิดโอ้โหดีดีดี
อืม ถึงว่าคุณสรันโทรมาบอกว่าเอ้ยยางหน้าแบนอะไรอย่างนี้เปล่า
เอ้ยไม่ใช่ครับนั้นไม่ใช่น้องแพรแล้วครับ
<laughs> อ่า
พี่น้ำหนักยังไม่ถึงครึ่งของน้องแพรเลยนะฮะ
แหมก็พูดไป
เอาละครับคุณผู้ชมก็ถ้าเกิดผู้ชมอยากจะสนใจหรือว่าติชมรายการก็สามารถส่งมาได้ทาง
ค่ะ
SMS นะฮะ
SMS ค่ะ
เหมือนเดิมนะครับ 4642104 ครับเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับผมมีอีกช่วงหนึ่งฮะให้ติดตาม